สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงของเรากสวันด้วยศาสตร์แห่งการนำไพ่ยิปซีและเพโลโกพบรักทาโร่พี่เดในคลิปนี้เราก็จะมาในข้อที่ว่า สิ่งที่คุณขอพรที่คุณขอนะคะ ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ในการไปทำบุญ ณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ จะสำเร็จสมดังปรารถนาหรือเปล่า มีไว้เมื่อเลือกสีกองเช่นเคยกองแรก ขีตันสีชมพูกองที่สองขีตันสีแดงกองที่สามขีตันสีฟ้ากองที่สี่ขีตันสีเหลือง ส่งจิตส่งใจเลือกกองไพ่ของคุณที่คุณชอบนะคะ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณ คนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง เปิดนะคะ ความรู้สึกความคิดของคุณนะพรที่คุณขอสิ่งที่คุณขอจะสำเร็จสมดังปรารถนาหรือเปล่า คุณขออะไรกองที่หนึ่งมาดูซิ ขออนุญาตเทวดาประจำตัวของคุณคุณขออะไรจ๊ะ The Judgment in Reverse อืม Princess of Wands The Empress Queen of Cups แล้วก็หกเหรียญ กองที่หนึ่งนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายนะคะ เป็นคนที่แต่งงานหรือว่ายังไม่แต่งงาน พลังงานของคุณเป็น The Empress อะเป็นคนที่มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวย มีความเป็นคุณพ่อคุณแม่นะ มีคุณสมบัติที่แบบ เป็นคุณหญิงคุณนายด้วยก็ได้ เป็นคนอ่อนโยนอ่อนหวาน นะ จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนสุขุมรอบคอบ เป็นผู้หญิงเก่ง ผู้ชายเก่งนะ มีความ เอ่อ เก่งฉลาดนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงาน เป็นคนต่อสู้ เป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานนะ ปฏิบัติธรรม นะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ แบ่งปันในเรื่องของ เอ่อ สิ่งของเงินทองต่างๆ สิ่งที่คุณขอ The Judgment ขอให้ชีวิตของคุณนะคะ พ้นทุกข์ พ้นโศก พ้นโรค พ้นภัย นะคะ พ้นเหมือนกับว่าถ้าหากมีเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ติดตามมาตั้งแต่ภพไหนชาติไหน ขอให้เจ้ากรรมนายเวรได้ปลดปล่อยชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณและคนที่คุณรัก ให้มีความสำเร็จมีความเจริญก้าวหน้านะ คิดหวังสิ่งใด ให้สำเร็จนะ ธุรกิจการงานนะ มีความก้าวหน้า มีความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตครอบครัวมีความสุข นะคะ ให้ผลบุญหนุนนำชะตาชีวิตของคุณและคนที่คุณรัก นะคะ น่าจะขอให้ เจ้ากรรมนายเวรปลดปล่อย นะคะ ปลดปล่อยชีวิตครอบครัวของคุณชีวิตคุณ ให้หลุดพ้นจาก เวรกรรมในภพนี้ชาตินี้เนาะ กองนี้ แล้วเจ้ากรรมนายเวรของคุณว่าไง นะคะสิ่งที่คุณทำไปเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรของคุณได้รับไหมเอ่ย ขอเป็นภาพรวมเนาะ ไม่ได้ขอในเรื่องของโชคลาภนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณ เอ่อ คิดจะทำสิ่งใดนะคะในเรื่องของธุรกิจการงานจะมีคนช่วยเหลือคุณสนับสนุนคุณนะคะ ข้าราชบริพารนะลูกน้องเนี่ยนะผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ เจ้ากรรมนายเวรบอกว่า The Chariot เจ้ากรรมนายเวรได้รับแล้วนะคะ เจ้ากรรมนายเวรมีทั้งเป็นเด็กแล้วก็ เป็นผู้ใหญ่ นะคะ บอกว่าได้รับแล้วมีความสุขแล้ว ขอบคุณคุณมากเลยที่ทำบุญให้เขา นะคะ หรือว่าเจ้ากรรมนายเวรของคุณอาจจะเป็น คุณพ่อคุณแม่นะญาติที่เป็นผู้ชายนะคะแล้วก็เด็ก นะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะมอบความสุขให้กับคุณจะให้คุณสมหวังเก้าถ้วยเนี่ย แม้ชีวิตของคุณจะมีอุปสรรคนะเพียงเล็กน้อยแต่คุณก็ต้องพยายามนะต่อสู้ฝ่าฟัน นะก็เหมือนกับว่า ในสิ่งที่คุณทำไปบุญกุศลที่คุณทำไปเขาได้รับ แต่ว่าส่วนไหนที่เขาช่วยได้เขาก็จะช่วย นะผ่อนหนักให้เป็นเบา ให้ชีวิตของคุณมีความสำเร็จนะในเรื่องของธุรกิจการงาน การติดต่อประสานงานนะต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ นะ อืม เนี่ยนะได้รับได้รับผลบุญทุกอย่างแล้วแล้วก็จะ ดลบันดาลให้ชีวิตของคุณและครอบครัวของคุณมีความสุขมีความเจริญมีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย The Star มีชื่อเสียงด้วยธุรกิจการงานของคุณก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังข้ามประเทศ นะคะ น่าจะเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวกับต่างชาตินะคะหรือว่าการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศนะกองนี้ ลัคนาราศีของคุณ Saturn คนที่เกิดในวันเสาร์ชาวธาตุดินนะคะ Water ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีนนะคะ Moon ราศีมีนราศีกรกฎวันที่เกิดของคุณก็จะเป็นวันที่สิบสี่ สิบเก้าแล้วก็ยี่สิบสี่เนาะน่าจะขอในเรื่องของธุรกิจการงานแล้วก็ นะอุปสรรคต่างๆนะคะให้ ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีนะคะ กองที่สองคริสตัลสีแดง กับข้อปีได้ที่ว่า หลังจากที่คุณไปทำบุญนะคะ ปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ สิ่งที่คุณขอ พรที่คุณขอจะสำเร็จสมดั่งปรารถนาหรือเปล่ากองนี้กองที่สองมาดูสิ พรที่คุณขอสิ่งที่คุณขอเป็นเรื่องอะไรเอ่ย พรที่คุณขอสิ่งที่คุณขอเป็นเรื่องอะไรกองที่สอง ก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเพศหญิงเพศชายแล้วก็เพศที่สามนะจ๊ะ The Justice สิ่งที่คุณขอพรที่คุณขอ ห้าเหรียญ The Chariot The Magician อืม The High Priestess กองนี้สิ่งที่คุณขอพรที่คุณขอ น่าจะเป็นในเรื่องของการ ชนะคดีความ นะคะ เหมือนกับว่าเออมีการขึ้นลงขึ้นศาล มีการตัดสิน มีการยื่นคำร้องนะยื่นคำขออุทธรณ์จากศาลนะคะศาลพิพากษาจะตัดสินนะคะในสิ่งที่ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณ ครั้งแรกอาจจะเหมือนกับว่าไม่ชนะเนาะ แล้วก็มีการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งนะยื่นยื่นคำร้องอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้ศาลท่าน ตัดสินใจ หรือว่านะอาจจะเป็นคดีในเรื่องของคดี ฟ้องร้องนะให้เสียเงินเสียทองเสียทรัพย์สินต่างๆนะคะแล้วคุณก็เหมือนกับว่าเออทรัพย์สินที่มีเนี่ย ต่อสู้ไม่ไหว นะมีเงินน้อย นะต่อสู้กับ คู่กรณีไม่ไหวก็เลยทำให้ตัวคุณเนี่ยต้องร้องอุทธรณ์ขอ นะคะ ขอให้ศาลท่านตัดสินน่ะให้เปิดเผย นะอะไรที่มันเป็น ด้านมืดนะ ด้านสีเทาๆดำๆเนี่ยให้ศาลท่านตัดสิน ให้ความยุติธรรมกับคุณเนาะกองนี้เหมือนเหมือนถูกใส่ร้ายใส่ความแล้วก็ต้องมาต่อสู้คดีอะนะคะกองนี้ เหมือนจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าให้ชนะคดีความ เพราะว่ารู้สึกว่าต่อสู้ไม่ไหวแล้วเงินทองก็ไม่พอแล้วนะไม่มีเงินไปจ้างทนายความแล้วนะขอขอให้ชนะคดีความเถอะนะคะอาจจะเป็นการฟ้องร้องคู่กรณีที่ไม่ยอมชดใช้ ไม่ยอมจ่ายให้คุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นอย่างเช่น เอ่อเขามายืมเงินคุณมากู้เงินคุณแล้วเขาก็ไม่คืนเนี่ยนะคะก็ไปฟ้องร้องให้เขา ให้ศาลตัดสินให้เขาพ่ายแพ้ต่อคุณแล้วก็ยอมชดใช้คุณนะคะกองนี้เรามาดูซิสิ่งที่คุณขอให้ชนะคดีความ การฟ้องร้องครั้งนี้นะไม่ว่าจะเป็นคดีเรื่องการเงินคดีทุกเรื่องนะที่เหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะคุณจะได้รับ พรนะคะที่คุณขอไว้หรือเปล่า สิบดาบบางคนท่านทุกข์ใจ นะทุกข์ใจเครียดวิตกกังวลใจมากเลย ก็เลยนะมาทำบุญ ขอ เรื่องโชคลาภด้วยก็ได้นะขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปลดปล่อย ให้ความยุติธรรมกับคุณเนี่ย อุ้ยนะขอจริงๆนะกองนี้คือไปขอจริงๆ นะคะแต่ไม่รู้ว่ามีการบนบานศาลกล่าวหรือเปล่าน่าจะมีการบนเล็กน้อยด้วย ถ้าได้ในสิ่งที่ขอเนี่ยอาจจะมีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเป็นเงินก็ได้ รู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ รับนะคะรับคำขอ ช่วยเหลือนะปลดปล่อยเนี่ยคือมอบชีวิตใหม่ให้กับคุณ นะคะ รับสิ่งที่คุณขอรับรับคำขอของคุณอะนะคะแล้วก็มอบชีวิตใหม่ให้คุณปลดปล่อยคุณเนี่ยตัดสินนะคะให้คุณชนะ กองนี้ชนะคดีนะคะขอในเรื่องของศาลเนาะนะคะชนะคดีนะคะ ลัคนาราศีของคุณกองที่สอง Scorpio ราศีพิจิกชาวธาตุน้ำ Aries ราศีเมษชาวธาตุไฟแล้วก็ Water ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกวันที่เกิดคุณและเขาเป็นวันที่เออวันที่เกิดของคุณ และอาจจะเป็นนะญาติญาติของคุณก็ได้ที่ไปช่วยกันขอพรนะคะหนึ่ง แปด ยี่สิบสี่เนาะ น่าจะเป็นญาติญาติของคุณนะที่ไปขอพรให้คุณก็ได้หรือว่าคุณไปขอพรให้ญาติก็ได้นะคะ กองที่สามคริสตัลสีฟ้า กับข้อที่ว่า พรที่คุณขอสิ่งที่คุณขอนะคะ จากการไปทำบุญนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ คุณจะสำเร็จไหมคุณจะได้รับ ได้รับความสำเร็จนะได้รับโอกาสนะในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดลบันดาลให้คุณหรือเปล่ากองนี้มาดูซิ คุณขออะไร กองที่สามขออะไรจ๊ะ กองที่สามขออะไรเอ่ย กองที่สามขออะไรคะ The Emperor คุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะแต่คุณเป็นคนที่แบบ เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะ คุณพ่อของคุณคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ของคุณ นะคะ กองเนี้ย อาจจะมีการเดินทาง เดินทางไปต่างจังหวัด นะคะ ไปปรึกษา ไปขอความช่วยเหลือ จากเพื่อน ของคุณพ่อคุณแม่นะคะจากญาติญาติก็ได้นะสามเหรียญเนี่ยจากคนรู้จัก หนึ่งถ้วยหรือว่าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เป็นเพศชาย กองนี้น่าจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายแล้วคุณก็เป็น หัวหน้าครอบครัวเป็นคุณพ่อเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะไปขอพรเนี่ย หนึ่งถ้วย ขอพร เดินทางไกลด้วยนะคะไปต่างจังหวัด หรือว่าไปต่างประเทศได้ในบางคนบางท่าน เดทเนี่ยเป็นการที่แบบเหมือนอยากจะ พรที่ไปขอครั้งเนี้ย คืออยากจะได้รับ การช่วยเหลือ หรือว่าอาจจะเป็นการที่ไม่ใช่เป็นการไปขอพรก็ได้แต่ว่าไปขอความช่วยเหลือ จากคนรู้จักนะญาติญาติก็ได้เช่นกัน เป็นการเริ่มต้น ความสัมพันธ์ก็ได้หรือว่ากองนี้อาจจะ มีผู้หญิงผู้ชายคนรักของตัวเองที่ทำงานอยู่ต่างประเทศนะเดินทาง มาหาคุณก็ได้นะ เพราะว่าจากพรที่คุณขอนี่แหละ เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้ นะคะกองนี้ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของโชคลาภการเงิน ธุรกิจการงานก็จะเป็นในเรื่องของความรัก นะจะมีเพศตรงข้าม ที่จะติดต่อมาหาคุณเดินทางมาหาคุณนะคะ มาบอกรักคุณมาขอคุณแต่งงานก็ได้นะกองนี้จะได้พบเจอเนื้อคู่ด้วย นะคะ มาดูซิ สมดังปรารถนาหรือเปล่านะคะ สามเหรียญ ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับ คนรู้จักนะคะ อุ้ยน่าจะเป็นความรักอะนะคะน่าจะเป็นความรักคนทางไกลคนต่างประเทศต่างชาติที่เขาตั้งใจที่จะ กลับมาติดต่อหาคุณนะกองเนี้ย จะได้เจอเนื้อคู่นะคะ แต่ว่าคุณบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า คุณกับเขาเนี่ยห่างกันไปนานแล้ว ขอขยาย Queen of Swords หน่อยนะคะว่า Queen of Swords ทำไมเหรอ อุ๊ยเขาคือคนรักของคุณอะ สองถ้วย ที่จะมาขอคุณ บอกรักคุณขอคุณแต่งงานนะคะกองเนี้ย คุณจะได้เจอคู่รักของคุณหลังจากที่ คุณรอคอยเนื้อคู่ของคุณมานานแล้วหรือว่ามีการที่ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้คุณได้เจอเนื้อคู่เจอคนรักของคุณ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำมาให้คุณกับเขากลับมาเจอกันอีกครั้งเป็นคนที่แบบเคยคบเคยคุยกันอะสามเหรียญเนี่ยรู้จักกันคุ้นเคยกันด้วยเป็นคนเก่านะคะกองนี้ เขากับคุณจะได้เจอกันแน่ๆลัคนาราศีคุณและเขา อุ้ยมีมีหนุ่มมีสาวมาสารภาพรักนะกองที่สามได้เจอเนื้อคู่นะคะ คู่รัก Sagittarius ราศีธนูชาวธาตุไฟจูปิเตอร์ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูแล้วก็ Taurus ราศีพฤษภชาวธาตุดินวันที่เกิดคุณแล้วครับเป็นวันที่สอง เก้าแล้วก็สิบแปดนะคะ สมรักสมหวังนะคะกองนี้ ไม่สนใจเรื่องเงินเงินทองทองเลยใช่ไหม กองที่สี่ กิตตันสีเหลืองนะคะกับก็ไปได้ว่าพรที่คุณขอสิ่งที่คุณขอจะสำเร็จสมดังปรารถนาหรือเปล่า ขอดูซิว่าคุณขออะไรจ้า กองนี้คุณขออะไรเอ่ย ส่งผ่านพลังงานของคุณนะมาที่กองไพ่ พรที่คุณขอสิ่งที่คุณขอคือเรื่องอะไรกองนี้ สามถ้วย ขอดูใหม่นะ The Wheel of Fortune สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ The Wheel of Fortune เหมือนคุณ อาจจะมีการ ส่งจิตนะคะส่งพลังงาน พลังจิตของคุณเนี่ย ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเจ้ากรรมนายเวรของคุณ เทวดา นะคะคือเป็นการนั่งสมาธิอ่ะ เป็นการนั่งสมาธินะคะ ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า หกดาบน่าจะมีการที่ ส่งจิตส่งใจ นะคะให้จักรวาลแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งพลังงานของคุณไปถึงคนที่คุณรัก หกถ้วยความสัมพันธ์เก่า ความรักเก่า The Lover The Fool คนที่ เหมือนอยู่ไกลจากคุณเลยนะคะต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนต่างประเทศ คนที่คุณรักสองถ้วยคนที่คุณอยากจะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยคนที่คุณรักเขามากๆหลงหลงรักเขามากๆแล้วคุณก็ส่งพลังงานส่งจิตมาถึงเขาอ่ะเป็นการนั่งสมาธิ นะ หน้าพระพุทธรูปก็ได้นะหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้หรือว่าเป็นการนั่งสมาธิในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ เพื่อที่จะส่งพลังงานบางอย่างมาถึงเขาคนนี้คนที่อยู่ไกลจากคุณคนที่ เอ่อ อยู่ห่างจากคุณไกลจากคุณอยู่ต่างจังหวัดต่างถิ่นแดนต่างประเทศ หกดาบคนที่หายไปจากคุณ คนที่คุณรักมากเป็นคนเก่า นะคะครอบครัวเก่าความสัมพันธ์เก่าภรรยาเก่าสามีเก่า อืมมาดูซิ พลังงานที่คุณส่งออกมานะคะ เขาได้รับไหม คือให้ฟ้าดินนะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้พิภพใต้บาดาล ได้ส่งพลังงานของคุณมาถึงเขาคนนั้นผู้หญิงผู้ชายคนนั้นนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย สิบดาบ อาจจะเป็นพลังงานของคุณนะคะกองนี้สิบดาบ คุณส่งพลังงาน หรือว่าบางคนท่านคือ เหมือนเฝ้ารอ คือรอมานานแล้วหรือว่าเฝ้าส่องมานานแล้วอะนะคะ หรือว่าคิดถึงมานานแล้ว เป็นความสัมพันธ์อดีตนะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาคือ เคยเป็นคู่รัก เคยเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นคนรักกันอะนะคะ สมัยอดีต แล้วก็จบกันไปห่างกันไป แล้วคุณก็ คิดถึงเขา แต่เขาอะคือเมินเฉยใส่คุณด้วยก็ได้ เขาไม่สนใจคุณด้วยก็ได้กองนี้ คุณก็เลย นั่งส่งจิตส่งใจส่งพลังงานบางอย่างนะคะ ให้เขาคิดถึงคุณบ้าง นะคะ คิดถึงความหลังระหว่างคุณกับเขาอ่ะ คือคุณไม่สามารถลืมเขาได้ คุณอยากจะส่งข้อความคุณอยากจะติดต่อมาหาเขาแต่รู้สึกว่า คือเขาคนนั้นอาจจะเหมือนกับ ทำแต่งานนะคะ ไม่คุยกับคุณไม่ติดต่อมาหาคุณเจ็ดดาบเนี่ย คือแบบ คนคนนี้คุณก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ แต่คุณรักเขามากเลย คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีความ ปิดบังอะไรคุณอยู่หรือเปล่านะคะ อืมกองนี้ขอขยายหน่อย นั่งสมาธิเลยเหรอ บางคนท่านกองนี้อาจจะมีการที่แบบ ไปบวชพราหมณ์ไหม บวชปีใหม่นะคะ ถือศีลปีใหม่ด้วยก็ได้ ก็เลยทุกวันทุกวันที่คุณนั่งสมาธิ คุณก็เลยส่งจิตส่งพลังงานมาถึงเขาผู้หญิงผู้ชายคนนี้นะคะ คนที่คุณส่งจิตส่งพลังงานมาถึงเขาคนนี้ อยากให้เขารับรู้ ความรักความรู้สึกนะที่คุณมีให้เนี่ย เขาเป็นใครในชีวิตของคุณมาดูซิ เขาเป็นใครในชีวิตของคุณ อุ๊ย Knight of Swords เขาเป็นคนที่คุณ อาจจะมีการทะเลาะ มีการพูดจาทิ่มแทงจิตใจของเขาอ่ะ พูดทำร้ายเขานะด้วยคำพูดอ่ะ คุณเป็นคนพูด หรือว่ากระทำทำร้ายน้ำใจทำร้ายใจจิตใจของเขาให้เจ็บปวดนะคะ อาจจะเป็นการด่า หรือว่าพูดจา ไม่ น่ารักนะคะ พูดจาหยาบคายใส่เขา ทำให้เขาคนนี้รู้สึกเสียใจเจ็บปวด คุณก็เลยส่งจิตส่งใจนะคะ อาจจะเป็นการทำบุญ นะคะ ทำบุญให้เขาคนนี้ เหมือนอย่าโกรธคุณอะนะคะ ให้ ให้ยกโทษให้คุณให้อภัยให้คุณนะคะ แล้วก็ มีจิตใจรักคุณเมตตากับคุณอะนะคะ ดูสิ คุณมีการเฝ้ามองคิดถึงเขาอะ มองว่ากองนี้ น่าจะเป็นภรรยาเป็นสามีเป็นคนรักกันอะคือรักกันมากอะเป็นแฟนเก่าเป็นภรรยาเก่าหรือเปล่า ที่คุณอยากจะให้คนคนนี้ ให้อโหสิกรรมคุณแล้วก็ ยกโทษให้คุณให้คุณกลับมานะคะ แฟนเก่าของคุณหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกับว่าเขาอยู่ไกลจากคุณเลย คุณอาจจะมีคำพูดอะไรบางอย่างที่พูดทำร้ายจิตใจเขา คุณอยากจะ เอ่อให้เขาลืมคำพูดตรงนั้นไปแล้วก็ยกโทษให้คุณอะ รู้สึกว่าคุณเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะคะ ที่แบบทะเลาะกันกับเขาแล้วก็พูดจาดูถูกเหยียดหยามเขาแต่ว่ารักเขาอะนะคะ อยากจะกลับมาขอโทษ มีความเป็นเพื่อนกันด้วยกองนี้ก็อาจจะมีความนอกจากจะเป็นภรรยาเป็นสามีกันแล้วก็ยังมีความเป็นเพื่อนกับคนคนนี้ที่คุณเคยพูดจานะคะว่าร้ายเขาพูดจาใส่ร้ายเขาแล้วก็อยากจะได้รับโอกาสที่แบบอยากจะให้เขาเอ็นดูรักคุณนะให้เป็นเพื่อนรักกันให้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันนะคะอย่าถือโทษโกรธกันอารมณ์เนี้ยนะคะอาจจะเป็นเหมือนกับว่าคิดว่าน่าจะเป็น คู่รักด้วยเป็นเพื่อนกันด้วยเป็น เอ่อเจ้ากรรมนายเวรกันด้วยแหละนะคะคือทำร้ายกัน ด้วยคำพูดนะคะกองนี้ มาดูซิว่าสิ่งที่คุณส่งไปเนี่ยส่งออกไปให้เขาเขาได้รับไหมคะ อย่างน้อยๆนะคะ The Emperor เขาได้รับไหม The Emperor เขาก็ค่อนข้างที่จะโกรธนะ ในกรณีที่แบบ โกรธคุณนะคะในขณะที่คุณพูดจานะคะแรงๆใส่เขาคือเขาก็โกรธ The Tower คือก็เหมือนกับว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนเดิมอะจริงๆแล้วเขาก็อยากจะโต้ตอบ นะคะหรือว่าเขาอาจจะมีการโต้ตอบ พูดจาสวนคุณกลับคืนมาก็ได้นะอาจจะเป็นความรู้สึกหรือว่าอาจจะพูดหรือว่าไม่พูดก็ได้แต่เหมือนกับว่าเขารู้อะว่าคุณอะพูด พูดจาทำร้ายเขาอะนะเขาก็รู้แหละแต่ด้วยความที่แบบเขาเป็นคนนิ่งนะคะเก็บอาการเก็บความรู้สึก หกเหรียญแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบเฮ้ยเป็นคนใจดีชอบทำบุญด้วยนะจิตใจอ่อนโยนเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ได้นะกองเนี้ยที่คุณส่งพลังงานไปขอโทษเขาอะ เขาก็ให้อภัยคุณนะคะหกเหรียญคือเขาไม่ถือโทษโกรธคุณด้วย แม้ในใจลึกๆของเขาครั้งแรกที่เขาได้ฟังเนี่ยเขาอาจจะโกรธโมโห นะแต่ก็พยายามที่จะไม่ถือโทษโกรธคุณสองเหรียญเนี่ย คือมีการให้อภัยนะแล้วก็เก็บความรู้สึกเก็บอาการไว้ในใจนะคะแต่ก็เหมือนกับว่าเออ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเขาก็จะไม่ให้ไม่เข้าใกล้คุณแล้วไม่คุยกับคุณแล้ว นะคะไม่สนใจคุณแล้วอาจจะเป็นการที่แปรเปลี่ยนความรู้สึกจากเดิมจากที่เคยรักคุณอะถ้าเขาเป็นแฟนคุณจากที่เขาเคยรักคุณเขาก็ ทำตัวเฉยๆห่างๆใส่คุณหรือว่าจากที่เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกับคุณเขาก็จะไม่คุยกับคุณอีก นะคะเพื่อที่จะหลีกหนีการที่แบบคุณพูดนะคะทำร้ายเขากองนี้นะเขาไม่ไม่ถือโทษโกรธคุณนะคะตอนนี้เวลานี้คือให้อภัยแต่จะไม่ ให้โอกาสคุณไปเป็นเพื่อนเขาอีกไม่ให้โอกาสคุณ พูดคุยเขาอีกแต่ในกรณีที่เป็นคนรักกัน ดูสิถ้าคนนี้เป็นคนรักของคุณล่ะ เป็นแฟนเป็นคนรักของคุณที่เขามีใจให้กับคุณอ่ะ เขาให้อภัยคุณไหม ถ้าเป็นเพื่อนก็คือแบบทำตัวห่างกันแหละ ถ้าเป็นคนรักเหรอ Knight of Wands ถ้าเป็นคนรักมองว่า เขาก็คือเหมือน เหมือนเขาเคยพูดคุยนะคะ พูดคุยเป็นห่วงเป็นใยคุณ ต่อจากนี้เป็นต้นไปเขาก็จะไม่สนใจคุณอีกนะคะ จะทำงาน จะตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือแล้วก็เจ็ดเหรียญคือแบบ ไม่พูด ไม่ไม่เอ่ยถึงนะคะ น่าจะไม่เอ่ยถึงพฤติกรรม ถ้าแบบว่าเป็นคนรักเป็นภรรยาเป็นสามีกันอะคือแบบ ถ้าคุณไปขอโทษนะคะ เขาก็จะยกโทษให้แล้วก็จะไม่พูดถึงอีกว่าคุณเคยพูดทำร้ายจิตใจเขายังไง คือเป็นการให้อโหสิกรรมนะคะ กองนี้ที่แบบเป็นครอบครัวเป็นภรรยาเป็นคนรักเนี่ย ถ้าคุณขอโทษนะ คือเขาใจอ่อนนะคะ อืม เป็นสองกรณีนะคะ ก็ถือว่าทั้งสองกรณีเขายกโทษให้คุณ จากผลบุญที่คุณตั้งใจทำเนาะในการนั่งสมาธิในการอ่าแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลนะคะ ตั้งใจลดนะคะในเรื่องของกรรมต่างๆสำนึกผิดอะนะคะ วอเตอร์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เจมีไนน์ราศีมิถุนชาวธาตุลม แล้วก็อควาเรียสราศีกุมชาวธาตุลม วันที่เกิดของคุณและเขาเป็นวันที่สามสิบเอ็ด ยี่สิบสี่นะคะ อาจจะไม่ตรงนะวันที่วันที่เกิดราศีนะคะ แต่เป็นพลังงานของคุณถ้าตรงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปขอบคุณทุกการติดตามค่ะ